เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เตรียมไว้ครับนี่คือไก่ครับ นี่มะเขือเทศตั้งโอหัวหอมหอมหัวใหญ่นี่แหละแล้วก็ขิง ข้าวโพดอ่อนพริกชี้ฟ้าแดงพริกหยวกมะเขือเทศ นี่ก็เป็นเห็ดหูหนูครับ นี่ก็เป็นวัตถุดิบต่างๆที่เตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนวิธีการทำเลย ไปครับ เมื่อไก่สุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาเห็ดลงไปผัดเลย ผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ให้มันสะดุ้งไฟให้ เห็ดเขามีความสะดุ้งไฟแล้ว กึ่งสุกนะเดี๋ยวค่อยเอาปรุงเครื่อง ต่างๆลงไป เห็ดผัดขิง ก็ไม่ได้ยากนะครับเมนูนี้ เราดู เขาผัด ให้ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราเอาพวกเครื่องลง อาจจะเติมน้ำสักนิดหนึ่งครับ ให้กระทะเขาไม่แห้ง ผัดต่อไป เมื่อเขาเริ่มได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเอา เครื่องต่างๆลงไปผัดเลยให้เขาสุกไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเราค่อยปรุงเครื่อง
Wow.
เราใบตั้งโอเดี๋ยวใส่ทีหลังฮะ เดี๋ยวจะเละ มันจะได้หอมๆสีสันดูน่ากินมากเลย หอมขิงครับ
What country could Loki keep it softly spoken, with No strings tying you to me.
ชอบเมนูนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดตามนะครับ เมนูไก่ผัดขิง
Got a house in the garden. I never wanna lock you down.
สวยงามครับออกมาสวยงามสีสัน
Not mine, it's just my turn.
ถ้าใครชอบน้ำน้ำก็เอาน้ำน้ำใส่ไปหน่อย อาจจะเป็นน้ำขลุกขลิกหน่อยก็ได้ไก่ผัดขิงเนี่ย
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. You said you couldn't take us too seriously. I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่า เขาจะสุกทั่วนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction,
ให้ผักเขามีความนุ่ม
I get
นิ่มเข้ากับไก่เนื้อไก่
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna
แล้วพักไว้สักครู่หนึ่ง
down. I know you're not mine, it's just my turn.
แต่นี่ตั้งโอนี่ เราใส่ทีหลังเลย
We can still have fun
เรา ใส่เครื่องพวกนี้ไปก่อน
now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
เราค่อยๆเติมไปเรื่อยๆฮะ
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have
สำหรับ ความไลฟ์สไตล์ของหนุ่ย
Yeah, we can still have fun for now.
ก็จะมีแบบ
Oh, we can still have fun.
ประมาณนี้ครับ บางทีเป็นกับข้าวกำไรบ้างว่า อาจจะมีบางอย่างที่ พูดถูกบ้างไม่ถูกบ้างหรืออาจจะอะไรที่มันจำเจก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ นะครับผักเริ่มนิ่มแล้วครับ ลองไปทำกันดูนะครับเมนูนี้ ไก่ผัดขิง หรืออาจจะใช้เป็นหมูเป็นอะไรเราก็ใช้ได้หมดนะครับ ถ้ามันแห้งมากเราก็เติมน้ำสักหน่อย ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำมันหอย เพิ่มความนัว ซอสปรุงรส ตามแม็กกี้ นี่ขาดไม่ได้ เต้าเจี้ยวเจสูตรหนึ่งตาเด็กสมบูรณ์ น้ำตาลครึ่งช้อน ผงปรุงรสไม่ต้องเยอะ น้ำปลา คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับน้ำเริ่มออกแล้ว เราก็ผัดให้แห้งๆ คลุกคลิกคลุกคลิก ไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะสุกพอดี เมนูไก่ผัดขิงนี่ก็คือเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ขิงก็เป็น ขับลมได้ดี เราก็ผัดคนไปเรื่อยๆ เริ่มหอมละ เริ่มหอมเครื่องละ เราทิ้งไว้สักครู่ เบาแก๊สนิดนึง เบาไฟลงหน่อย เพราะผักเริ่มสุกแล้ว เนี่ย สีสันน่ารับประทาน ผักเริ่มนุ่ม เมื่อผักนุ่มดีแล้วครับ ใส่ตั้งโอหรือขึ้นช่ายลงไปเลย ใส่ไปเลย เพิ่มความหอม หอมกลุ่น หอมกลุ่น นี่นะครับ เมนูอาจจะเครื่องเยอะหน่อยครับ เมนูนี้ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ลองไปทำ ลองไปปรุงดูกัน สำหรับไก่ผัดขิงนะครับ ไม่ได้ยากเกินความสามารถเรานะครับ ถ้าชอบทำกับข้าว สรรหาเมนูต่างๆมาทำเราก็ได้ความรู้ในการทำกับข้าวไปด้วยนะ ไม่เป็นแล้วก็ไป ศึกษาไปดูบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการทำอาหาร นี่เลย ใครชอบรสชาติยังไงให้นัวยังไงก็แล้วแต่จะปรุงเลยนะครับ ออกเค็มๆหวานๆนิดๆ สำหรับเมนูไก่ผัดขิง